สวัสดีครับ คุณผู้ชม Kitsguy ทุกท่านวันนี้ออก field มาข้างนอกที่บางกอกมอเตอร์โชว์ในวันเสาร์ก่อนที่จะสิ้นสิ้นงานหนึ่งวันนะฮะดูวันนี้เรามาตอนเช้าคนก็เยอะใช้ได้ วันนี้เรามาชมรถกระแสแรงก็คือ Neta V รถไฟฟ้าคันเล็ก subcompact car ที่กระแสแรงเพราะว่าอะไรรู้ไหม ราคาว่ากันว่าอาจจะไม่ถึง เจ็ดแสน บาท และถ้ามันมีส่วนลดจากรัฐบาล ก็หมายความว่าอาจจะราคา ห้าแสน กว่าบาท แต่ทางนี้ต้องรอให้พวกเขาเนี่ยเผยราคากันก่อนในช่วงหลังสิ้นงานนี้กันนะฮะ แต่ว่าการผลิตหรือขึ้นลายเมื่อไหร่ เราก็ยังไม่มีคำตอบ เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะมาจับคันนี้ที่กระแสกำลังแรงมากเห็นปะคนดูกันเพียบเลย เราก็ถือว่าเป็นคนรีวิวคนสุดท้ายของโลก เพราะคนอื่นเขาทำไปหมดแล้ว มาดู Neta V คันกระจิ้วนึงกันดีกว่าไหมโอเค let's go ขนาดมิติของมันนะฮะ Neta V ก็ประมาณ สี่ เมตร ก็คือสั้นกว่า Honda City Hatchback ประมาณ สามร้อยมิลลิเมตร แต่ดูจากคันจริงแล้วก็สูงใช้ได้ แล้วก็เป็นรถ Hatchback ที่มันยังไม่ใช่ crossover นะ เพราะว่าไอ้ ground clearance มันก็แบบไม่ได้สูงดูจากสเปคอะไรเนี่ย แต่ดูคันจริงก็ถือว่าน่ารักใช้ได้ ดูจากไฟหน้าก็จะแบบว่ามีความคล้ายคลึงกับรถ อี วี ระดับโลกอะไรเนี่ยฮะ แล้วก็ตัวเส้นสายของรถก็จะเน้นความแบบอเนกประสงค์กว้างขวาง นี่ก็คือลูกเล่นสำคัญก็คือ Key Fob น่ารักน่ารัก แล้วมันจะหมุนดุกดิกดุกดิกนี้ไปมานะฮะ จะดูแปลกตาจากรีโมทคอนโทรลของรถยนต์ทั่วไปที่จะเป็นทรงเรียวๆยาวๆ นี่เป็นทรงกลมเลยเลยเนี่ย วิธีการใช้งานมันก็มีอย่างนี้ฮะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าปุ่มปิด มีปุ่มปิดปุ่มเปิด แต่ว่าฟังก์ชันของมันที่น่าอัศจรรย์ใจมีมากกว่านั้น เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปคลายล็อกโดยการกดตรงนี้ ปุ่มคลายล็อกเนี่ย มันก็จะทำเครื่องเออจะทำให้ตัวมอเตอร์เนี่ยสตาร์ทขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แน่ใช่ไหมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปกดปุ่มอะไรข้างใน หรือว่าถ้าเกิดเออจะดับเครื่องยนต์แล้วก็ปิดประตูทั้งสี่บานใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มปิดตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ถือแล้วก็ให้มอเตอร์เนี่ยมันดับตัวด้วยตัวของมันเองอ่า ฟังก์ชันนี้ก็สะดวกสบายเลยเหมือนกับใช้ gadget เลยนะอ่านี่ก็คือบั้นท้ายของ Neta V ให้เห็นเต็มๆเลยนะฮะบั้นท้ายก็จะออกแนว เอส ยู วี crossover นะ มีความโฉบเฉี่ยว เออเขาเรียกว่าดูแปลกตาจากรถเล็กทั่วไปนิดนึง อ่า แล้วมันเปิดประตูตรงไหน ให้มันเปิดฝาท้ายตรงนี้เป็นกลอนไฟฟ้าเหมือนกันจุ๊บ เบาใช้ได้แล้วก็มีความหนักแน่น แต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์นะ อ่า ไม่มีที่จับประตูที่จับฝาประโปรงท้าย คิดว่าแต่ผู้หญิงก็น่าจะใช้ได้ อ่า เข้ามาดูกันเนาะ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นพื้นที่ วางของวาง spare อะไรทุกอย่างมีแม่แรงมีแบบ เอ่อซีลยางอะไหล่อย่างเงี้ยนะฮะ ตัวเบาะพับก็ เบาะยังพับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยไม่ไม่เป็นหกสี่สี่สี่สิบนะครับ โอ้มาสัมผัสข้างในของ neta V กัน ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ดิจิตอลครบครันเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอผู้ขับขี่ที่จะเป็นแบบว่าจอดิจิตอลแบบเรียบง่ายอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นเอ่อหน้าจอ display ตรงกลางที่เป็นเหมือนขนาดแท็บเล็ตขนาดใหญ่ แล้วก็ดู interior ข้างในก็ ถือว่าดีกว่าที่คิด ผมก็คิดว่านึกว่ามันมันจะแบบกระป๋องกระแปงนะ แต่ว่า ต้องทำใจเรื่องพลาสติกอะไรนิดนึงอะไรเนี่ย พวงมาลัยที่เป็นสองก้านอย่างนี้ เหมือนกับคล้ายๆรถยุโรปสมัยใหม่แล้ว แล้วก็จะมีการแบบว่าทำตัว D-shape ทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างเนาะ หน้าจอสัมผัสที่แบบเป็นทรงแท็บเล็ตขนาดนี้มาให้ จะบอกว่าฟังก์ชันของมันเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันภาษาไทย เพราะเขาแบบทำออกมาเพื่อส่งออกแบบเป็นให้คนไทยใช้อะไรเนี่ยฮะ เบาะนั่งของมันก็ใหญ่ดีกระชับดี แล้วก็มีแผงกลางตรงนี้ด้วยคอนโซลอะไรเนี่ยฮะ เมื่อกี้มีการทดลองเครื่องเสียงก็ใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ ผิดคาดนิดหน่อยก็คือแผงข้างประตูที่แบบว่ามันจะแบบว่าพลาสติก แต่ว่าตามภาษาของรถเล็กแบบ B segment อย่างเนี้ยมันคงจะไม่หรูหราอะไรขนาดนั้นเนาะ ตอนนี้มาสัมผัสเบาะหลังของ neta V แล้วนะครับ สัมผัสของตัวเบาะตุจะบอกว่า พื้นผิวใช้ได้ดีพอสมควรเลย เสียแต่ว่าอย่างเดียวก็คือเบาะหลังเนี่ยมันพับได้ แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่หกสิบสี่สิบใช่ไหมฮะ แล้วสังเกตดูว่าโอเค legroom ของมันเนี่ย legroom ของมันเนี่ยถือว่าพอใช้ได้ นี่ก็คือ อยู่ในตำแหน่งที่นั่งขับขี่สบายเลยนะครับ และ legroom ก็ประมาณหนึ่งกำปั้นแบบเบียดเบียดเลยเนี่ยฮะ แต่แล้วก็ข้อดีของมันคือมีซองเอกสารให้ บางยี่ห้อบางแบรนด์ยังไม่มีให้เลยนะฮะ แล้วก็เบาะหลังนี่ก็ถือว่าแค่พอนั่งได้ตามภาษารถเล็ก แล้วสังเกตว่า headroom ของมันด้วยความที่มันเป็นรถที่สูงโปร่งนิดนึงเขาก็ พอจะมีเนื้อที่อยู่บ้างเพียงแต่ว่าเป็นรถที่ผิดคาด จริง ๆ มันน่าจะ มี headroom ประมาณหนึ่งฝ่ามืออย่างนี้ แต่กลายเป็นว่ามันทำได้แค่ประมาณหนึ่งกำปั้นอย่างเนี้ยก็ถือว่าผิดคาดนิดหนึ่ง แล้วความกว้างขวางหรือความโปร่งโล่งส่วนข้างบนตรงเนี้ยก็คือ เออช่วงหัวไหล่ก็พอใช้ได้ แต่โชคดีตรงที่มันมีกระจกบานใหญ่แล้วก็มีโอเปร่าที่ทำให้แบบวิสัยทัศน์ไม่อึดอัด แต่ถ้าทำบอกว่า feeling ของสัมผัส คันจริงในเรื่องห้องโดยสารเนี่ยถือว่าผิดคาด ถือว่าดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากพอสมควรเลยฮะ เท่าที่เท่าที่เรารับทราบเนี่ยข้อมูลรถคันนี้ก็คือจะมีการขึ้นลายผลิตประมาณหน้า แล้วก็ยังไม่เคาะราคากัน แล้วก็อาจจะมีแบตเตอรี่สองรุ่นที่ให้เลือกสำหรับคนไทยด้วย ยังไงเสียถ้าเกิด ถ้าชอบคันนี้ก็ต้องรอราคาหลังจากจบงานนี้แล้วนะครับ เราก็รีวิวพรีวิวพรีวิวคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ
ต่างกัน สามพันห้า แล้วก็ราคาสามพันห้า